ครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการเพาะไรแดงในถังพลาสติก สำหรับผู้ที่ขี้เกียจล้างถังกะละมังนะครับ เราจะมาดูกันว่าวิธีการเพาะไรแดงในถังพลาสติก กับถุงพลาสติก โดยไม่ต้องใช้แสงแดด สามารถเพาะในร่มในที่ที่ไม่มีแสงแดดส่องได้นะครับ เรามาดูกันว่าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือถังพลาสติกขนาด 62 ลิตร สีขุ่นนะครับทำให้เราสามารถมองเห็นทะลุผ่านได้ 2 ก็คือถุงพลาสติกนะครับ แบบขุ่นเหมือนกันขนาด 30x40 นิ้วนะครับ เสร็จแล้วนำถุงมายัดใส่ถังพลาสติกขนาด 62 ลิตร ตามตัวอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์อย่างที่ 2 ก็คือตะแกรงเหล็กนะครับ แกรงเหล็กแบบไหนก็ได้ที่เราหาได้สามารถดัดแปลงมาใช้ อันนี้ก็จะสำหรับใช้วางหลอดไฟในการส่องแสงสว่างให้น้ำเขียวนะครับสำหรับที่ที่ไม่มีแสงแดด ก่อนอย่างที่ 3 ก็คือหลอดสปอตไลท์แบบ LED นะครับ ขนาด 20 วัตต์ หลอด LED จะมีข้อดีก็คือมันไม่มีความร้อนนะครับ สามารถที่จะส่องให้น้ำเขียว แล้วก็ส่องไรแดงได้ ให้ไรแดงขึ้นมาเล่นไฟได้ตลอดเวลานะครับ เราใช้ขนาดประมาณ 20 วัตต์นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ จะไม่สว่างน้อยหรือมากเกินไปนะครับ จากการที่ได้ทดลองมา อุปกรณ์ 3 อย่างนี้เมื่อเราเตรียมพร้อมแล้ว เราก็ใส่น้ำในถังนะครับ ประมาณ 60 ลิตร ปริ่มๆถังนะครับ เสร็จแล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปในการเตรียมส่วนผสมในการเพาะน้ำเขียวแล้วก็ไรแดงสำหรับส่วนผสมในการทำน้ำเขียวนะครับสำหรับสูตรนี้ ที่ใช้สำหรับถังน้ำขนาด 62 ลิตรนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ปุ๋ยยูเรีย 4 ช้อนชา ปุ๋ย 16 นะครับ 1 ช้อนชา ปูนขาว ครึ่งช้อนชา รำละเอียด 8 ช้อน รำละเอียดประมาณ 8 ช้อนชานะครับ ปลาป่น 4 ช้อน ปลาป่นประมาณ 4 ช้อนชานะครับ ใส่น้ำประมาณ 1 ลิตร ครับ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน คนจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันดี ปุ๋ยยูเรียแล้วก็ปุ๋ยสูตร 16 ละลายจนหมดนะครับ ครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ก็นำมาเทใส่ถังที่เราเตรียมน้ำไว้นะครับ ถัง 62 ลิตร นะครับ คนให้เข้า กันให้ดี เราคนผสมให้เข้ากันให้ทั่ว น้ำเราไม่จำเป็นต้องเติมให้เต็มถังนะครับ เราเผื่อไว้สำหรับที่จะใส่หัวเชื้อน้ำเขียว จากนั้นเราก็ ตักหัวเชื้อน้ำเขียวจากถังที่ น้ำเขียวดีแล้ว นะครับ ใส่ลงไปประมาณ 5-6 ลิตร ครับ คนให้เข้ากันให้ดี ครับเราคนส่วนผสมให้เข้ากันให้ดี จะเห็นว่า น้ำจะมีสีเขียวอ่อนๆนะครับ เปรียบเทียบกับถังที่ เราเริ่มใส่น้ำเขียวแล้วประมาณ 2 วัน ครับ ซึ่งจะมีสีเขียวเข้มขึ้นกว่า จากนั้นเรา นำเหล็กที่เตรียม เหล็กตะแกรงที่เตรียมไว้มาวาง บนถังนะครับ แล้วใช้ไฟ LED ที่เตรียมไว้ นะครับ วางบนตะแกรงเหล็ก นะครับ เมื่อใส่ส่วนผสมต่างๆเสร็จแล้ว ประมาณ 2 วันนะครับ น้ำก็จะเริ่มออกสีเขียวเข้มขึ้นเรื่อยๆเราจะสังเกตได้จากตัวภายนอกถังเลย เนื่องจากถังเป็นถังใสนะขุ่นนะครับ เราสามารถเห็นความเขียวจากภายนอกได้ นะครับ พยายามคนทุกวัน อย่างน้อยวันละ2 ครั้งนะครับเช้าและเย็นนะครับ เพื่อให้ ส่วนผสมต่างๆกระจายตัวกัน น้ำจะได้เขียวเร็วขึ้น ส่วนไฟโคมไฟ LED นะครับ เราสามารถส่องได้ นะครับตลอด 24 ชั่วโมง น้ำจะเขียวไวขึ้น ภายในประมาณ 4 วันนะครับ ประมาณวันที่ 3 นะครับ น้ำก็จะเขียวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นะครับ ถ้ามีไฟเหลือนะครับเป็นหลอดไฟ LED ก็สามารถ ใช้ส่องเพิ่มเติมได้ ให้น้ำเขียวไวขึ้น แต่สปอตไลท์ LED ขนาด 20 วัตต์ดวงเดียวก็ พอเพียงที่จะให้น้ำเขียวได้ภายใน 4 วัน ในสูตรเพาะน้ำเขียวสูตรนี้นะครับ เราจะใส่ หัวเชื้อไรแดงได้ตั้งแต่ประมาณวันที่ 3 โดยใส่ไม่ต้องมากนะครับใส่เป็นจำนวนน้อยประมาณ สัก 1 ช้อนชานะครับ เพื่อให้ไรค่อยๆเติบโตขึ้น และน้ำก็ยัง สาหร่ายน้ำเขียวก็ยังเติบโตได้ นะครับ ไปพร้อมๆกัน ประมาณวันที่ 4 หรือ 5 น้ำก็จะเขียวเต็มที่ นะครับ ไรแดงก็จะเริ่ม กระจายตัวแล้วก็แตกตัว นะครับ ประมาณวันที่ 6 หรือวันที่ 7 ไรก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้น ซึ่งก็พร้อมก็จะไปใช้งานได้นะครับ ประมาณวันที่ 6 หรือวันที่ 7 นะครับ ถ้าสังเกตภายนอก ในถังที่ไรเริ่มเติบโตแล้ว น้ำก็จะเขียวน้อยลง นะครับ น้อยลงเรื่อยๆจนกลายเป็นสีน้ำตาล นะครับ จากสีเขียวเข้ม นะครับ ก็จะเขียวน้อยลง นะฮะในขณะที่ไรก็เพิ่มจำนวนมากขึ้น ไรก็จะเริ่มแตกตัวจะสังเกตได้ว่าจะมีลูกไรตัวเล็กๆมากขึ้นมากกว่าไรตัวใหญ่ ใน น้ำที่เขียวเข้มกว่า นะครับ ประมาณวันที่ 7 ถึงวันที่ 8 ไรก็จะเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆน้ำก็จะเป็นสีน้ำตาล เราก็จะเตรียมขั้นตอนใหม่ก็คือ เตรียมถัง นะครับ เตรียมถังตะแกรงและหลอดไฟ เพื่อเริ่มกระบวนการใหม่ในการเตรียมน้ำเขียวสำหรับเพาะไรแดงในชุดต่อไป ทำเช่นนี้วนกันไปเรื่อยๆนะครับ เราเตรียมประมาณ ทั้งหมดประมาณ 6-8 ถังนะครับ ก็จะได้ไรแดงหมุนเวียนใช้ตลอด ครับ ก็เป็นอันจบการ สาธิตวิธีการเพาะ น้ำเขียวและการเพาะไรแดง ในถังพลาสติก ในที่ร่มนะครับสำหรับท่านที่ ไม่ชอบล้างถังหลังจากเพาะไรแดงแล้ว แล้วก็สำหรับท่านที่ ไม่มีสถานที่ มีแดดจัด นะครับ เราสามารถใช้ไฟ LED แทนได้ สามารถเพาะ ไรแดงในที่ร่มได้ นะครับ เราสามารถใช้ไรแดงไปอนุบาลลูกปลา หรือเลี้ยงปลา ต่างๆต่อไป ครับผมขอบคุณมากครับ